มาต่อกันที่ BTS แล้วก็ Billie Eilish ดีกว่านะคะ เป็นศิลปินที่จะได้ขึ้นโชว์ในเวที Grammy ปีนี้ค่ะ ถัดจากงานประกาศรางวัลออสการ์เพียงสัปดาห์เดียวในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 4 เมษายนตามเวลาในไทย ก็จะมีพิธีประกาศรางวัล Grammy Awards ซึ่งก็เป็นเวทีประกาศรางวัลงานใหญ่ของอุตสาหกรรมดนตรีโลก ที่ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 64 และด้วยการระบาดของโควิด -19 ทำให้นอกจากต้องเลื่อนจัดจากเดือนกุมภาพันธ์มาเป็นเมษายนแล้ว ยังย้ายสถานที่มาจัดกันที่ลาสเวกัสด้วย ในส่วนของรายชื่อศิลปินที่ขึ้นโชว์ที่มีการเปิดเผยและยืนยันออกมาแล้วนำทัพโดยบอยแบนด์วง BTS จากเกาหลีใต้ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวพวกเขาจะเดินสายทัวร์กันที่ลาสเวกัสพอดี นอกจากนี้ยังมี Billie Eilish Olivia Rodrigo Lil Nas X Jack Harlow และอีกมากมาย